วันนี้เราจะไปทำ personal color ที่เกาหลีนั่นเองค่ะ อยากให้ image ดูแพงอ่ะ
อ่ะ
<laughs> อันนี้เลยค่ะ Dior เลย
อืม อันนี้เขาบอกว่าผิวเราจะดูขาวขึ้น
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะทุกคน ก็วันนี้เราหน้าสดนะคะ จะบอกว่าวันนี้เราจะไปทำ personal color ที่เกาหลีนั่นเองค่ะ คนเกาหลีส่วนใหญ่เขาก็จะไปทำกันนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องแบบว่าเวลาเราแต่งตัวเราควรจะแต่งโทนไหนสีไหนคือแบบเหมาะกับเราที่สุดใส่แล้วเราจะแบบดูดีขึ้น แล้ววันนี้เบลก็จะทำแบบ personal color แบบแต่งหน้าด้วย เพราะว่าเดี๋ยวใช่ เพราะว่าทำ personal color แต่งหน้าเขาเลยบอกว่าให้เอาเครื่องสำอางไปด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามแต่งหน้าไป ก็คือสดสดแบบสดสดมาก ก็วันนี้ที่เบลไปทำนะคะ เป็นที่ซินซานะคะ อยู่แถวสถานีซินซานั่นเอง ชื่อ Mood_collect นะคะ เดี๋ยวเบลจะขึ้น IG ไว้ให้ แล้วก็แบบสถานที่ไว้ให้ใต้ description นะคะ ก็ถ้าใครมาที่เกาหลีเนี่ย ก็สามารถลองไปตามกันได้นะคะ ราคาก็จะมีหลายราคามาก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่แบบ 120,000 วอน จริงๆก็ราคามันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มา 3,000 นิดๆนะคะ แต่ว่าถ้าทำเมคอัพด้วยก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปนะคะ วันนี้เบลทำเมคอัพด้วยราคาก็จะอยู่ประมาณ คือจริงๆเขาแบบว่ามีหลายแบบมากๆนะคะ ทุกคนก็สามารถแบบไปดูได้ เดี๋ยวเบลจะลองเขียนราคาไว้ให้ใต้ description ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถามทางร้านให้มั่นใจอีกรอบนึง เพราะว่าเขาแบบมีหลายราคา แล้วก็ถ้าไปหลายคนก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน ทุกคนอันนี้ก็คือทางเข้านะคะ ก็คือมาถึงตรงนี้เราก็จะต้องมากดรหัส เดี๋ยวเขาจะบอกรหัสตอนมา ก็คือกดรหัสแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ขึ้นไปได้ประตูมันก็จะเปิดนะคะ
อันนี้คือต้องกรอกนะคะเอกสาร อันนี้เป็นชื่อแล้วก็เบอร์อะไรพวกนี้ ปกติแล้วแบบว่าใช้สีไหนบ่อยสุดคะพวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรเงี้ย ปกติแล้วแบบว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบว่าสไตล์ไหนแบบ image
แบบไหนดีอะไม่ได้หวานแต่ก็ไม่ได้เท่มาก
เออ
เปรี้ยวเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออแบบว่าเออใช่ป่ะแบบว่า살짝 섹시하면서 느낌을 좀 있 지 않 게
그러면은 그 냥 따 로 여기 없는 거면은 그냥 적어주셔도 돼요.
아 그래요?เขาบอกให้เขียนเออ
อ๋อเขียนเพิ่มเหรอ เขียนเพิ่มอะ
จะเขียนว่าเซ็กซี่ก็ยังไงอยู่ปะ <laughs> แล้วก็แบบอยากเป็นคนแบบไหนอยากให้ image เราเป็นแบบไหน
อยากให้ image ดูแพงอะ
อ่ะ <laughs> เออ casual ก็จะเป็น casual
อ่า
casual
คือเขาลองเครื่องสำอางเราด้วยอะ
Cool, 여기가 warm 이에요.
อันนี้เป็นฝั่ง cool tone นี้เป็นฝั่ง warm tone นะคะ
อ๋อ
พอรู้บ้างไหมคะแบบ personal color พอรู้จักนิดนึงไหม
รู้จัก
มันจะมีเป็น
뭐야?
warm tone กับ cool tone ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมี light ก็จะเป็นพวกแบบว่าพาสเทลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี deep พวกข้างล่างที่เป็น deep อะค่ะ มันจะเป็นตรงกันข้ามกับข้างบน มันจะเป็นสีที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้มกว่า เห็นบริเวณที่เป็น soft ไหมคะ ตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นสีที่ผสมกับพวกสีเทาอะค่ะ มันจะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีสไตล์ของตัวเอง
อ๋อ หม่นหม่น
มันจะเป็น feel หม่นๆหน่อย
그런 것들을 한번 조금 확인을 해보도록 할게 요.
ๆเพราะฉะนั้นเราจะดูทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้ง spring autumn อะไรพวกเนี้ยเราก็จะดูว่าอันไหนอะค่ะที่มันดีกับตัวเราหรือว่าอันไหนที่มัน bad อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือโทนพวกนี้มันคือจะเป็นแต่ละฤดูถูกปะ
ใช่ มันจะเป็นฤดูแต่ในฤดูมันก็จะแยกกันเป็นอีก4อัน
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีแหละไอ้สี่อันเนี้ยมันคือทำไมถึงเป็นสี่อันนี้ใช่ไหมเพราะมันเป็น soft กับ light
อ๋อ
되셨어요? 그러면 이제 저희 자리를 저쪽으로 옮기셔야 돼가 지고
เดี๋ยวเขาจะย้ายมานั่งตรงนี้นะ
네, 옮겨서 다시 한번 조금 진행해 볼게요.
เดี๋ยวย้ายมา เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเราอะย้อมผมมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องคุมผมเราไว้
อ๋อได้ค่ะ
네, 괜찮으세요? 그래서 이제 요거 한 번만 치워드리 고 요게 이제 이렇게 해서
เดี๋ยวเขา มันจะเป็น feel ประมาณ
เหมือนเป็นพ่อครัว
เหมือนเป็นเอว ก็คือเหมือนแบบว่าปิดสีไม่ให้ไม่เห็นนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันหลอกตาเรา
อ๋อว่าแบบเออมันอาจจะเข้ากับสีผมไงแต่มันอาจจะไม่เข้ากับเราอย่างเงี้ยเหรอ
먼저 볼 건 데
มาดูที่ผิวก่อนนะคะอย่างแรก
지 금 쓰시는 제품은 조금 쿨한 느낌의 핑크 베이스를 쓰고 계시긴 해 요.
ตอนนี้เราใช้พวกโทนแบบว่า cool tone แล้วก็เป็นสีโทนชมพูอยู่นะคะ
그래서 지금 보시면은 자, 요런 느 낌으 로 사용을 하고 계시는 거거든 요.
ดูอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสีที่เราใช้อยู่ค่ะ จะเป็นโทนนี้
요런 느낌을 사용하고 계시는
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะก็จะเป็นสีโทนนี้
확인을 하시 게 되 면은 요 런 느낌 이에요.
สี warm
요런 느 낌들로 확인하시고 요렇게 보시기에 어디가 더 자연스러워 보이실까요?
เขาบอกว่าจากที่ดูวันไหนดูเข้ากับเรามากกว่ากัน ดูเป็นธรรมชาติกับเรา
อันนี้ปะ
맞아요.
ใช่
<laughs> 잘하고 계셨어요. 편이라 가지 고
ความสว่างของผิวนะคะ ผิวเราค่อนข้างสว่างนะ
만약에 쓰시게 되 면은 요렇게 위에 두 칸 있죠.
ใช้ 2 อันข้างบนดีกว่า
네. 요렇게 쓰시는 게 나아요.
อันนี้จะเป็นสีไอวอรี่นะคะนี่จะเป็นสีขาวแบบขาวๆเลย
완전 흰색이 랑 비교를 해 볼게요. 자, 흰색, 그 다음 에
ดูนะคะ ถ้าเป็นสีขาว
아 이보리.
อันนี้สีโทนไอวอรี่
여기서 는 어떤 게 더 나아 보이 세요?
อันไหนดูดีกว่ากันคะ อันไหนดูเข้ากว่ากัน
อันนี้
맞아요. 좀 더 되게 화사 해지는 느 낌들이 있어 요.
เขาบอกว่าใช่ มันจะช่วยให้แบบว่าหน้าสว่างขึ้นถ้าดูจากคิ้วนะคะ
근데 조금 더 까매 보일 거예 요.
ถ้าเป็นสีขาวอะคิ้วเราจะเข้มขึ้นแล้วหน้าจะดูดุขึ้นเมื่อกี้ที่เขาพูด
약간 그런 느낌들이 있어서
เขาบอกว่าเราอะค่ะเข้ากับโทนที่เป็นโทนแบบว่าดูแบบว่าอ่อนๆ soft ๆลงมากกว่าโทนที่แบบเป็นผู้หญิงแรงๆอะไรอย่างเงี้ยมากๆ
อืม
그다음에 이제 밝은 거랑 어두운 것도 한번 볼 건 데
ลองดูว่าดำกับขาวนะคะ ระหว่างสีสว่างกับสีมืดอันไหนเข้ากัน
어두운 거, 그다음에
อันนี้สีมืดนะคะ
밝은 거 보실게요.
อันนี้สว่าง
자, 요렇게,
อันนี้มืด
요렇게.
อันนี้สว่าง
그쵸, 밝은 게 낫죠. 여기 서는.
เขาบอกว่าเข้ากับโทนสว่างมากกว่าถ้าเกิดว่าเราจะแบบไม่ใส่เสื้อสีดำเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม
맞아요. 어두워.
เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อค่ะ ก็พยายามเลือกดำที่มันเป็นโทนอ่อน หรือไม่ก็แบบดำที่มันมีลวดลายหรืออะไรที่ก็ได้ให้มันแบบว่าไม่ได้ดูดำแบบดำไปเลย
ให้มันซอฟต์ลง
자, 요렇게 빨 간 색깔 쓰 실 때, 자, 여기 이 제 cool red.
อันนี้นะคะ สีแดงค่ะ อันนี้คือแดงแดงโทน cool นะคะ
그다음에 요렇게 이제 warm red.
ส่วนนี้แดง โทน warm
어떤 게 더 나아 보 이실까 요?
ถ้าดูอย่างนี้อันไหน ดีกว่ากันคะ
더 보이시는 게 있으신가요?
อันนี้เหรอ
เขาบอกว่าอันนี้ก็จะเหมือนกัน
진하게 가시기에는
ถ้าเกิดว่ามันสีมันเข้มอะ
눈썹이 또 진해질 거예요.
คิ้วเราก็เข้มตาม
느낌들로 활용을 하실게요.
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีสีอารมณ์แบบสีส้มๆผสมเข้ามาด้วยค่ะหน้าเราก็จะดูอ่อนลงดู soft ลงด้วย
노랑 색깔에서도 약간 cool yellow랑 약간 요렇게 좀 차분하게 들어가는 노랑색.
นี่สีเหลืองค่ะ มีสอง เหลือง
자, 요렇게,
อันไหนเข้ากว่า
요렇게. 자, 여기서는 얼굴이 좀 빨개지는 걸 한번 보실게요. 여기 앞볼 빨개지는 거.
เห็นไหมคะว่าแบบว่าแก้มเราแดงขึ้น
자, 어디가 더
อันไหนดีคะ
얼굴이 빨개지는 느낌이 들까요?
อันไหนแก้มแดงกว่ากัน
여기서 지금
อันนี้ดูแก้มแดงกว่าใช่ไหมเขาบอกว่าอันนี้ดูแก้มแดง
อ๋อเออใช่
이렇게 되면은 조금 더
อ๋อใช่ใช่
อันนี้เขาบอกว่าผิวเราจะดูขาวขึ้น
하얘지고,
ใช่
แต่ถ้าเป็นเนี้ย
이렇게 가면서 조금 더 빨개지고.
มันจะดูแก้มแดงขึ้นเห็นไหมคะเขาบอกว่าตัวเองเข้ากับโทนแบบพาสเทลมันก็เลยจำง่ายปะมันก็แค่เลือกอันไหนที่แบบว่าสว่างกว่า
자, 요렇게 우리 좀 큰 사이즈 먼저 볼게요.
ลองดูไซส์ใหญ่ก่อนนะคะอันนี้เป็นลายตารางใหญ่
그다음에 작은 사이즈 한번 볼게요.
กับตารางเล็ก
ตารางใหญ่
얼굴에 먼저 시선이 가는 거.
ดูหน้านะ
작게 가시는 게 좋거든요.
เขาบอกว่าจริงๆอันเล็กน่าจะโอเคกว่า
그러면은 우리 살짝만 작게 가볼게요. 한 요 정도까지.
ลองดูถ้าเกิดว่าเอากลางๆอันนี้ไซส์กลาง
요 정도나 아니면 아주 작게.
นะ อันนี้คือเล็กเลย
그러면 한 요 두 개까지는 나쁘지 않을 텐데
เขาบอกว่าสองอันข้างบนนะคะไม่แย่ค่ะ
만약에 이렇게 낄 수가 있을 거예요.
ถ้าเป็นอันนี้ค่ะก็คือจะเห็นเขาจะไม่เห็นหน้าก่อนเห็นตัวนี้ก่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่แนะนำตารางใหญ่
하시고
ค่ะ
살짝 작게 가시거나 아니면은 좀 더 작게 가시거나
เอาตารางเล็กขึ้นหรือไม่ก็เล็กเลยก็ได้ถ้าสองตัวนี้จะเข้ากับเรามากกว่า
돼요. 그다음에 헤어 같은 경우는 만약에 보시면은
ผมนะคะเขาบอกว่าของตัวเองค่ะไม่เข้ากับสีที่มันเข้มๆเกินไป
이렇게 아주 검정 애들 있잖아요.
เนี่ยถ้ามันเป็นสีดำมากอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ค่อยเข้ากับสีดำเท่าไหร่
저는 아니에요. 그래서 우리는 차라리 하실 거면은 그 브라운 정도까지는 돼요.
เนี่ยถ้าสมมติว่าจะทำเข้มสุดก็ทำ dark brown เอาแค่อะไรก็ได้ที่ไม่ได้โทนดำขนาดนั้นนะคะเมื่อกี้เหมือนกันเลยเวลาเลือกผ้าสีที่เสื้อผ้ากับสีผมอะค่ะก็คือถ้าเราแบบเลือกดำไปก็จะไม่ค่อยเข้า
돼요? 않아요.
เขาบอกว่าผมตอนนี้ก็ไม่แย่ค่ะแต่ถ้าจะทำสีที่สว่างขึ้นอะไม่เอาสว่างโทนเหลืองเอาสีประมาณนี้อันที่เขาปิดคืออย่าใช้นะคะ
나쁘지는 않아요. 보시면 될 것 같아요. 그래서 이제 제품 한 번씩만 테스트 해볼게요.
เดี๋ยวลองดูเครื่องสำอางของ เขา
다시 자리 한번 이동해 비교를 해볼게요.
เดี๋ยวเขาจะแนะเปรียบเทียบนะคะระหว่างของที่เขามาให้แนะนำกับของที่ตัวเองค่ะ
얘랑 한번 비교하시면은 얘 혼자
ลองเปรียบเทียบกับตัวนี้
자, 이렇게 비교해보시면은
ถ้าเปรียบเทียบกัน
얘 너무 이제 쿨한 핑크라고 <laughs> 보시면 될 것 같고요.
อันนี้ดูอันนี้เป็นแบบ pink cool มากๆแต่ว่าเมื่อกี้เรา warm ใช่ไหมที่บอกไป
맞아요. 그 다음에 이렇게 가셨을 경우에는 이제 요런 느낌,
ถ้าเป็นอย่างนี้
이렇게 차이가 나올 거예요. 그래서 그럼 요런 걸로 쓰시는 게 좋아요.
เห็นไหมคะว่ามัน เปรียบ เทียบกันคือต่างกันเยอะมากเลยสองอัน
볼게요.
ถ้าแต่งหน้านะเดี๋ยวให้ดู
약간 요런 느낌들로 메이크업 해주시면 좋기는 해요.
อาจจะเป็นโทนประมาณนี้ค่ะเวลาแต่ง หน้า
약간 요렇게
อันนี้คือไม่เข้าเลยอะไรที่ดู เข้มไปอะไรที่มันดูแบบว่าแป่นไปสีแป่นไม่เข้านะคะ
해주시면 좋지 않아요.
อันนี้เลยดีออนเลยนะ
그러니까요. 나쁘지 않아요.
อันนี้ไม่แย่ค่ะ
요거는 왜냐면 지금 조금 쨍해요.
อันนี้ก็ไม่แย่แต่ว่ามันดูสีมันแป่นไปหน่อย
อื
그래서 이거는 이렇게 또
ม
เวลาใช้ก็ผสมกันดีกว่า
괜찮아요.
อืม
ไม่แนะนำสีโทนเชอรี่พวกแบบว่าเชอรี่อะไรเงี้ยไม่แนะนำแนะนำสีโทนเนี่ยสามัญ
사용해주시는 게 훨씬 좋으실 거예요. 약간 이런 느낌의 메이크업들은 너무 잘 맞으실 것 같아요.
เวลาแต่ง หน้าให้ ใช้เป็น ให้เป็นโทนประมาณนี้ค่ะจะเข้ากับเรา
안 하실 거예요.
ของตัวเองค่ะไม่เข้ากับอะไรที่มันแบบว่าอย่างสมมติถ้าใส่เห็นในรูปนี้ค่ะว่าต่างหูเขาใส่แบบว่าต่างหูแบบอลังการเวอร์เนี้ยก็ไม่เข้าเพราะว่าคนก็จะมองที่ต่างหูมากกว่าแล้วหน้าก็จะดู drop ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะตัวเองก็เหมือนกันก็จะไม่เข้า
실버 애들보다는요.
เครื่องประดับนะคะ
느낌의 실버랑
อันนี้คือ silver นะคะสี เงิน
약간 요렇게 골드 계열이랑 보시면은 조금 더 약간 은은하게 연결되거든요.
ทอง ถ้าเกิดว่ามันมีความแบบเหลืองเข้ามานิดนึงมันก็จะทำให้เราดูแบบว่าดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น
그래서 웬만하면 좋지는 않을 것 같아요.
ไม่แนะนำ silver เลยเพราะว่ามันดู
แต่ใส่สีทองประจำอยู่แล้ว
เข้มไป 원래도 금색 사용한 อันนี้ดูเล็บนะคะ
경우는 안 돼요.
อันนี้เหมือนกันไม่ได้อันไหนที่มันเป็นแบบสี
네.
แป้นๆนะคะ
이런 거는 좀 피하시는 게
เห็นไหมว่ามือจะดูสีเข้มขึ้น
ดำใช่ไหม
손이 너무 어두워지게 되거든요.
ประมาณนี้ค่ะดีแล้วที่เราใช้อยู่
อ๋อที่เราทำอยู่ใช่ไหม
เนี่ยเป็นโทนนี้
네.
อ๋อ
แนะนำให้เป็นสีที่แบบว่าสว่างขึ้นนิดนึง
แล้วถ้าอยากแต่งตัวเซ็กซี่ทำไง
만약에 섹시하게 입고 싶으면 เขาบอกว่าอันนี้ก็
스커트를 하셔도 괜찮기는 해요.
คือ personal color มันก็เหมือนเป็นแนะนำอะเนาะว่าแบบว่าอันเนี้ยเข้ากับเรามากกว่าแต่ถ้าสมมติว่าแบบว่าแค่จะไปเจอเพื่อนหรือจะไปเที่ยวเล่นอะไรเฉยๆที่ไม่สำคัญก็อยากใส่อะไรก็ใส่เขาบอก
그리고 이제 만약에
เสื้อผ้าไม่เท่าไหร่ไปใส่ใจที่การแต่งหน้าดีกว่า
되게 중요한
มันสำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามันอยู่บนหน้าเราอะเนาะ
อ๋อ
고객 같은 경우는 요렇게가
ของตัวเองนะคะจะเป็น
이제 1순위예요.
สีประมาณนี้อันนี้คือ แบบอันดับหนึ่งเลยดีมาก
약간 이제 요 위에 컬러감들 파스텔 느낌들일 거고,
ข้างบนนะคะฝั่งข้างล่างไม่ได้นะคะได้แค่ข้างบน
웬만하면 우리 좀 밝은 파스텔 계열들로만 좀 활용을 해주실 거고요.
ของตัวเองจะเป็นฝั่งสว่าง
메이크업 색감들도 있는데
อันนี้เครื่องสำอางก็เหมือนกัน ค่ะ
여기서도 이렇게 진한 애들은
อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันที่ไม่ได้
조금 이제 힘든 타입들이라고 보시면 될 것 같아요.
สี เข้มๆเอาออกไปเลย
색감 높은 것도 안 좋고 부드럽고
ขาวดำก็ไม่ได้นะจ๊ะ สีก็จะแบบว่าดูซอฟต์ลงประมาณนี้ดีกว่าค่ะ
다 보시면 될 것 같아요. 그래서 요거는 고객 오늘 가져가시는 거고,
อันนี้เอาไปเลยค่ะ
이제 요거는 따로 저희가 정리해서 보내드리는데 요 연락처가 고객님 연락처인가요?
อันนี้ของเบอร์ตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเขาจะส่งรายละเอียดเข้าไปให้ที่เบอร์เขาบอกว่าหลังจากดูรายละเอียด
주시면은 연락도 드릴게요.
ในรายงานที่เขาส่งให้ค่ะแล้วมีอะไรอยากสงสัยอยากถามก็ถามเขาได้
네. 감사합니다. 고생 많으셨어요. 이거 제품만 조금 바꿔주시면은 좋을 것 같기는 해요.
เขาบอกว่า แนะนำให้เปลี่ยนเครื่องสำอางนะคะ
네. 지금 이렇게 약간 좀 칙칙할 수도 있는 거라서.
เขาบอกว่าอันนี้มันของเรามันดูแบบว่ามันดูเข้มไปมันดูเขาบอกว่าเศร้ามากที่แบบไม่เข้ากับเดียว
네.
เศร้ามาก
그게 조금 아쉽.
ทิ้งเลยไหม
ไม่ได้เหรออันนี้ใช้ได้ อันนี้ห้ามใช้ ทุกคนเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งสรุปที่เขาทำวันนี้ให้ ก็เราจะรู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง เขาบอกว่ามันแย่มากๆเลยเครื่องสำอางที่เบลมีตอนนี้ <laughs> เขาบอกว่ามันแย่สุดๆไปเลย
บายบายเดียว
เศร้าเลยเนี่ยดีโอเนี่ย ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ก็นั่นแหละ ถ้าใครที่อยากจะมาทำ personal color ที่เกาหลีเบลจะทิ้งรายละเอียดที่ที่เบลมาไว้ข้างล่างนะคะ ก็คือเขาก็บอกแล้วก็แนะนำดีมากๆ แล้วก็พูดตรงมากๆนะคะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ